สวัสดีครับ เก่งหน่อยชาแนล มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกทุ่งนาเมืองครับ ทุ่งนาเมือง อยู่ใกล้น้ำตกแสงจันทร์ครับ ไปครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ทางลง ทางลงเลิกครับพี่น้อง บรรยากาศงามครับ รอบๆ ยอด เนี่ย ทางลง ครับพี่น้อง ทางลง ตกแสง โขดหินโขดเมือน ครับ พื้นที่รอบๆ ครับพี่น้อง พื้นที่รอบๆ นี่ครับ เอาครับ รอบๆ ตก นี่พี่น้อง น้ำตก สวยงามครับ ที่ทุ่งนาเมืองครับ เฮ้ย จ้ะ เอาดิ นี่ครับ สวยครับพี่น้อง อยู่ทุ่งนาเมือง ฝากเด้อ มาติดตามนำกัน บรรยากาศแถวอุบลบ้านเฮา สวยงามครับพี่น้อง ครับ รอบๆ ไอ้มื้อนี้เอาส่ำนี้ครับเนาะพี่น้อง เก่งหน่อยชาแนล พาพี่น้องไปใหม่ สวัสดีครับ